วู้ฮู้ กราบสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะคะ วันนี้พบกับช่อง Kumijung Gaming Channel นะคะ เย้ สร้างเสียงเอฟเฟกต์ก่อนเพราะว่าอะไรรู้ไหมทำเอฟเฟกต์ล่มอะโอเค โอเค ซึ่งเราไม่ได้มาเล่นเกมนี้นานมาก เพราะว่ามีธุระด่วน เอาละเอาละแก้เหงา เพราะว่าอะไรรู้ไหม ติด Free Fire จนลืม cast เกมลงช่อง <laughs> โอเค โอเค เราจะมา cast เกม Among Us กันอีกเช่นเคยแล้วต่อจากนี้จะลงคลิปให้บ่อยๆ เพราะว่าใกล้ปิดเทอมแล้ว โอเค ขอให้ฉันเป็นฆาตกรได้เถิด สาธุ ฆาตกร เอ้ย ฆาตกรอย่างแนบเนียน นี่คือฆาตกรใช่ไหม ภารกิจที่เสี่ยงที่สุด คือที่ที่ปลอดภัยที่สุด ไฟอย่าเพิ่งดับตอนนี้ หุยไฟหุยไฟ ไฟหุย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  เราเจอศพค่ะทุกคน เราจะไม่พิมพ์ หรือจะพิมพ์ดี No หาว่าเราเป็นนะคะทุกคน อย่าให้ฉันเป็นฆาตกรกันเถิด กูว่าสีแดงหมด นั่นไง ฉันมาทำอะไรที่นี่ โอเค พวกโง่ เรามาถึง เรามาถึงภารกิจที่โคตรหัวร้อนที่สุด หัวร้อนตรงไหนวะ นี่ ไอ้กรีนไอ้กรีน หรือไม่ก็สีนี้ มันอยู่ด้วยกันน่ะ เฮ้ยไอ้สีขาวเซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์เลยไอ้สีขาวเป็น ว้าวสีนี้เด้งออกจากเกม หรือไม่สองคนนี้เขาอาจจะรอจังหวะฆ่ากันอยู่ก็ได้ หรือว่าเป็นพวกเดียวกันนะ น่าจะเป็นพวกเดียวกันนะ อ๋อ อันนี้เพิ่งอัปเดตใหม่ อันนี้เพิ่งรู้ เราจะตามติดชีวิตสีฟ้าไปเพราะว่าเป็นสีประจำช่องเรา เอ๊ะเนียนะ สีฟ้าเป็น ถ้าตาต่อไปเถิด โอ้อันนี้เขาตกแต่งห้องใหม่ อันนี้เพิ่งรู้เนี่ย หลังจากที่ไม่ได้เล่นนาน อย่า report นะ อย่า report อย่า report ขอร้อง โอเคช่วยไปทำภารกิจต่อก็ได้ ฉัน ฆาตกรได้ฆ่าไปทั้งหมดโอ้หลายคนเลย แต่ว่าเราจะไม่มีสิทธิ์ที่จะ พูด และไอ้เขียวคืออะไร เราศพเรา คือ ขอโดน ขอให้มีคนโดนโหวตไอ้สีขีไอ้สีนี่เยอะๆ นั่นแหละ สีฟ้ามึงโดน What? ไอ้สีชมพูมันไม่ใช่ ไอ้ม่วงแม่งเนียนที่ แกรอบนี้ถ้าฉันได้เป็นฆาตกร ฉันจะเป็นสีนี้ แล้วยังไม่เอาสีฟ้ากูมาอีก อืม ขอเป็นสี เอ่อ อะไรนะที่ว่ามันเข้ากับสีชมพูอ่อนนี่ก็ได้ โอเค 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 เริ่มเกมกันได้เลยนะเพื่อน ขอบอกว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปที่เรียวที่สุด และ และยาว มั้ง โอเค โอเค ขอดูเวลาก่อนนะ ในการอัดก็คือ โอ้ โอ้แปดนาทีแล้วเหรอ โอเค โอเค มีคนหลุดตั้งเยอะ สงสัยวันนี้จะไม่เป็นใจ จะขอบอกในคลิป ขอแจ้งไว้ในคลิป คลิปนี้นะว่า ถ้า สี่สิบ ซับเมื่อไหร่ จะยอมทำคลิป คิว แอนด์ เอ แต่ จะไม่เปิดหน้า ถ้าอยากให้เปิดหน้าต้องร้อยซับ เข้าใจ ไม่มีคนหลุดขนาดนี้ แม่งก็ยังไม่เริ่มเกมกันเลยอีพวกเปรต นั่นแหละ ขอให้ฉันเป็นฆาตกร หลังจากวันที่ลงคลิปไปแล้ว กูจะไม่เล่นเกมนี้อีก ไอ้สีแดงหรือเปล่าวะ เฮ้ยมีคนหลุดด้วย ไม่ใกล้สีเขียว เฮ้ย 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 What นี่มันแฮกชัดๆ แฮกเกอร์เดี๋ยวนี้ น้อย เป็นแฮกเกอร์ใช่ไหม แกเจอ เดี๋ยวแกจะเจอดีแน่ แก เมื่อไรจะมีคนเข้าสักทีละเนี่ยอาจจะ ฉันยังพูดไม่จบเลยนะ โอเค โอเค เฮ้ย ทุกคนอยากได้เสื้อ ตอนนี้พวกเราโป๊มากเลย เราอยากได้เสื้อเหมือนในเจ้านี่ ฉันจะตามนายไป ฉันอยากได้เสื้อ ฉันอยากได้เสื้อ สตาร์ท ถ้ารอบนี้ไม่เป็นฆาตกรนะจะเลิกเล่นนี้เลย หุย คำพูดนั้นเป็นจริง อืมจะทำยังไงดีนะ ครูดาวยิ่งน้อยๆอยู่ด้วย เอาไปทำภารกิจสักหน่อย อ่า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  อะไรนี่ หนึ่ง หก สาม หก เจ็ด เยี่ยมมากเลยเพื่อน ไปทำอะไรดีนะ ก็จะเป็นแบบนี้นะนั้นนั้น What? No. What? อุ้ยทำไงดีอ่ะ มีคนบอกว่าเราเป็น เราจะโหวตใครดี อ่ะ กูโหวตตัวเองเลยเอา มันเหลือกูคนเดียวใช่ป่ะ กูโหวตตัวเองเลย ลาก่อยนักเรียน ไอ้นี่พูดมาก ไอ้นี่พูดมาก แล้วตาต่อไปมันต้องโหวตฉันแน่ๆเลย ก่อนอื่นนะคะครูดาว ก่อนอื่นนะครับครูดาวครูดาว ว่าเราจะไปแกล้งมันแบบว่ารูปบัตรรูดบัตร เราจะทำอะไรดีนะ ปิดไฟดีไหม เอ้ยเอ้ยเอ้ยยังฆ่าไม่ได้ยังฆ่าไม่ได้พอใจเย็นๆลูกใจเย็นๆ จะทำอะไรดีนะ ว้าวเราเป็นฆาตกรที่ใจดี ฆาตกรแบบใจดีแบบนี้ไม่ไม่มีในโลกนะครับ ว้าว แล้วเขาบอกอีกว่าถ้าตานี้ไม่ได้เป็นฆาตกรอีกนะ ฉันจะไปแคสเกมอื่น โอ้โอ ใช่ สีประจำช่อง จะเป็นสีฟ้าสีขาวและสีชมพู เอาเป็นเอ่อ ทิชชูแมน หรือไม่ก็นี่ หรือ หรือจะเป็น ฉันจะเป็นเจสัน ขอให้ถ้าไม่เป็นฆาตกรนะมึง อีก จี เอ็ม มึงเจอกูตบแน่ ผมเป็นเจสันครับ ผมเป็นเจสัน อู้สีขาวก็อยากได้ อืมเขาเปลี่ยนตัวสักหน่อยนะ อืม อะไรนะ ที่จะเป็น ที่จะเหมาะกับสีนี้ น่าจะเป็นเออ อันนี้แหละ หรือไม่ก็ ว้าว เฮ้ยนึกออกนึกออกแล้ว เอาสีเหลือง เอา เอาสีเหลืองมา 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 อีสีเหลือง มึงเอามาเดี๋ยวนี้ เอามานี่ เอามานี่ เอาสีเหลืองมา โอเค โอเค วู้ฮู้ ขอให้เป็นฆาตกร ถ้าไม่เป็นกูจะไม่เล่นเกมนี้ หวัดดี ฉันพร้อมเสมอ ถ้าเธอต้องการ ถ้าเธอต้องการ วิตรงนี้มีกล้องวงจรปิดลืมไป มีเปล่าวะ ถ้ามี ถ้ามีช่วยบอกว่า What มีคนหลุดตั้งสามคน ปะ โอ้ ใช่ What เอ่อ what ฆาตกรที่โคตรใจดี โอเค โอเค ถึงตานี้จะไม่ได้เป็นฆาตกร แต่ว่าตาต่อไปฉันอาจจะได้เป็น คลิปนี้ขอสักประมาณ ยี่สิบ นาทีก็พอ ถ้าใครดูถึงเอาไปเลย ห้าหมื่น Robux ไม่จริงหรอก แฮ่แฮ่แฮ่ ถ้าได้เป็นฆาตกรนะ จะ cast เกมนี้ต่อไปเรื่อยๆ ถ้าไม่ได้เป็นถึงมึง สวรรค์เป็นใจว่ะทุกคน ดูดิ อะไรวะ เพิ่งได้มาเล่นแค่นี้เอง สวรรค์นะกำลังจะพูดว่าสวรรค์กำลังเป็นใจ โอ้โห ก็ต้องพูดแบบนี้นะครับ ก็ต้องพูดแบบนี้นะนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม สวรรค์มันจะไม่เป็นใจที่แหละ สตาร์ซีอีดอก ก็สับอี อีแก่ ขอให้เป็นฆาตกรแล้วก็ไม่มีใครที่จะมาแฮกเกอร์ เราเป็นฆาตกรกีตาร์เหรอวะ ก็ดีไปครูดาว เราจะมาแกล้งทำเป็นทำภารกิจกันนะ อืม เอาตัวสีส้มดีไหม ดีแล้วดีแล้ว อืม สรุปก็คือเราจะต้องสคริปต์ใช่ไหม ไม่แน่ว่า Kumijung ซี เอช ก็คือฉัน อาจจะมีคนโดนโหวตเยอะก็ที่มากแบบมากที่สุดก็ได้ ใช่ปะ เอาไปเลยเพื่อน กูว่าโดนโหวตเยอะแน่ๆเลยอ่ะ ดูดิ สองคนแล้ว มั้ง เร็วๆ ไว้เจอกันใหม่ชาติหน้านะเพื่อน ไม่แน่ใจว่าอาจจะได้เป็นหรือเปล่านะ มาดูกันเลย แล้วใครมันจะโดนเตะออกจากยานไปดูกันต่อ และแล้วพวกเราก็ชนะ เย้ ฆาตกรใจดีแบบนี้หาไม่ได้นะครับ โอเค โอเค คลิปนี้ ไม่ได้สนุกมากเลยหรอก แต่ว่าแค่อยากจะ แบบแค่อยากจะแถลงการบางอย่างให้ทุกคนฟังอะ่ะ ย้อนกลับไปดูเองสิ โอเค ก็สำหรับวันนี้ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะ อย่าแชร์แล้วกันนะ บ๊ายบาย ลาก่อน อืม ขอเล่นอีกสักตาหนึ่งก็ได้นะ